สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อวานเราได้เห็นหรือยังคะรัฐธรรมนูญเอ่อ วาระที่สามนะคะที่มันเข้าไปในสภาแล้วก็โดนคว่ำไปเรียบร้อยเลยนะคะ โดยตัวเหี้ยทั้งหลายที่นั่งเกลื่อนอยู่ในสภา สิ่งที่เนี่ยสิ่งที่เราเคยเรียกร้องสลิ่มเคยเรียกร้องกปปสเคยเรียกร้องนะคะพวกจังไรทั้งหลายเคยเรียกร้องว่ายังไงก็ต้องเอาทหารเข้ามาดูแลและปกครองให้ทหารออกมาเพื่อที่จะให้บ้านเมืองสงบและพี่น้องว่าเป็นยังไง ทุกอย่างมาสงบนิ่งไปแล้ว นะคะประชาชนโดนริดรอนอำนาจและสิทธิประชาชนโดนนะคะโดนสังสังคายนาให้พวกจังไรทั้งหลายขึ้นมาบริหารบ้านเมืองให้พินาศสันตสันติเอ่อให้พินาศแล้วก็ย่อยยับ เศรษฐกิจไม่เดินนะคะเพราะคนพวกนี้คิดว่าเมื่อประชาชนนะอยู่ดีมีสุขแล้วจะออกมาขับไล่พวกตน นะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่า ทหารเมื่อเข้ามาดูแลแล้วมันจะหลุดออกจากอำนาจที่ยากมากตอนแรกที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเรานึกว่าจะอยู่ในอำนาจเมื่อแก้ไขปัญหาความแตกแยกได้แล้วจะอยู่ในอำนาจแค่ปีสองปี สุดท้ายปีที่เจ็ดบรรลัยชิบหายกันหมดทั้งประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความ เขาเรียกว่าความหน้าด้านหน้าทนของสวที่ยังยกมือนะคะยกมือให้กับประยุทธ์เพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่มีศักยภาพในการทำมาหาแดกอะไรแล้วอะ นอกจากเป็นใหญ่เป็นโตโดยการนะคะโดยการชี้นิ้วบอกว่าให้มึงขึ้นมาเป็นสวและยกมือให้กู โดยประยุทธ์จันทร์โอชาก็เป็นคนเลือกคนที่หน้าด้านที่สุดตอนนี้ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา สารเลวหน้าด้านและเป็นอีแก่กะโหลกกะลาไม่มีวุฒิภาวะนะไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแต่อยากจะเป็นผู้นำประเทศ พวกเราอยากจะเรียกร้องนะคะอยากจะเรียกร้องให้สสฝ่ายค้านทั้งหมดนะคะ ยุติบทบาทแล้วก็ออกมาสู้กันกลางถนนได้แล้ว เพราะอย่างน้อยๆในการยกมือให้กับประยุทธ์จันทร์โอชายังมีวาระที่ต้องยกมือให้อีกตั้งหลายวาระคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในสภาตอนนี้สสฝ่ายค้านไม่มีอำนาจและไม่มีความเข้มแข็งพอที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขได้เลย เพราะว่าวาระไหนที่ประยุทธ์จันทร์โอชาพาเข้าไปในสภาก็จะชนะสสฝ่ายค้านหมด จริงไม่จริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกคุณควรจะออกมาต่อสู้เพราะเมื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะคะมีการมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ขึ้นมาอีกสองปีข้างหน้า ก็ชนะอีก เพราะรัฐธรรมนูญมันมันเขียนเอาไว้เพื่อพวกมันโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญนี้เขียนโดยคนแก่กะโหลกกะลาเหมือนไอ้มีชัย เหมือนเฮียวิษณุเหมือนกับอีตัวเฮียทั้งหลายที่มันไม่มีความหวังปรารถนาดีกับประชาชน มันมีแต่ความปรารถนาดีให้กับพวกจังไรทั้งหลายที่เข้ามารัฐประหาร นะคะสิ่งที่มันเขียนขึ้นมามันตัวบทกฎหมายมันก็บอกเลยว่าประชาชนออกมาเมื่อมีการชุมนุมเรียกร้องในเรื่องต่างๆก็มีความผิด คือต้องมีพรกในการชุมนุมแต่ก่อนก็ไม่มีนะใครทำเหี้ยอะไรก็ออกมาได้สมัยทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีนะคะไอ้พวกกปปสมันถึงได้ออกมาได้ นะคะแต่ตอนนี้จบแล้วนะคะจบแล้ว เราจะได้รับความผิดทุกอย่างเมื่อเราออกมาชุมนุมเราจะขอเรียกร้องให้นะคะ ให้รัฐบาลให้รัฐบาลหัวควยนี่ออกไปนะคะอย่ามาแดกเงินเดือนภาษีของประชาชนและขอให้ฝ่ายค้านเนี่ยออกมาสู้กับประชาชนนะคะสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นก็คือมันไม่ยอมให้รัฐบาลให้รัฐธรรมนูญชุดนี้นะคะเปลี่ยนแปลงได้เพราะพวกมันมีส่วนได้ส่วนเสียในรัฐธรรมนูญชุดนี้มากมาย โดยที่ประยุทธ์จันทร์โอชาหวังไว้ว่า จะปกครองอำนาจนี้อีกเจ็ดปี ก็คือนี่ปีสี่ปีข้างหน้าอีก สองสาม ปีนี้ และพวกเราจะเป็นยังไงอยู่ในอำนาจเป็นสิบกว่าปีกับคนที่มีศักยภาพเท่ากับยามรักษาการแค่นี้เหรอ สมองไม่มีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็น นะคะเราขอเรียกร้องเราขอให้พี่น้องออกมาเยอะๆนะคะวันที่ยี่สิบนี้เราต้องการดูศักยภาพว่าเราเนี่ยจะไปทางทิศทางไหนกับการชุมนุมที่จะไล่รัฐบาลที่เกิดขึ้น วันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบมีนาคมนี้นะคะที่สนามหลวงนะคะเราจะออกไปนะคะเรียกร้องและไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะให้ออกไปจากนะคะออกไปจากการบริหารแผ่นดินที่โสโครกแล้วก็สิ่งที่พวกเขาทำกับเราคือเขาไม่เห็นว่าพวกเราอยู่ในสายตา ไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็น ผู้ช่วยนายกเหมือนไอ้เหี้ยป้อมไม่ว่าจะเป็นริ้วล้อนายก มันไม่เคยเห็นประชาชนอยู่ในสายตาเราต้องออกมาจับมือกันแล้วออกมาเรียกร้องนะคะออกมาเรียกร้องความชอบธรรมด้วยประชาชนเองประชาชนเท่านั้น ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมความเป็นธรรมนะคะกลับมาสู่ประเทศนี้ได้ เราจะไปหวังพึ่งพานักการเมืองที่มัวแต่นะคะมัวแต่ถอนทุนคืนแต่ละเรื่องไม่ได้เลยนะคะเราจะต้องออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะวันที่ยี่สิบนี้เป็นวันที่เราต้องการที่จะเห็นนะเห็นพี่น้องออกมานะร่วมใจกันสามัคคีกันออกมาไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ออกมาไล่รัฐบาลจังไรออกมาไล่คนที่ตบัดสัตย์กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ภูมิใจไทยก็ออกมาบอกว่าไม่ต้องการต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะคะแต่ประชาธิปัตย์อย่างลังๆรอๆเมื่อวานเราก็ได้เห็นธาตุแท้ไอ้พรรคแมลงสาบนี้แล้วว่ามันไม่เคยจริงใจประชาธิปัตย์กลับเข้ามาในสภาบอกว่าสาเหตุที่มาอยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่า ต้องการที่จะเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญ และพอมีวาระที่สามเกิดขึ้นประชาธิปัตย์นั่งนิ่งเหมือนอมส้นตีนเอาไว้เลย มันไม่มีความจริงใจประชาธิปัตย์นี่หมายถึงตัวที่เข้ามาทำให้นะคะสภาหรือทำให้บทบทการเมืองนี่เสื่อมมาก ประชาธิปัตย์เป็นตัวที่ทำให้การเมืองไทยนี่เสื่อมมากๆการเมืองไทยเราถึงคันถึงคราวที่จะล่มสลายเพราะพรรคที่เหี้ยพรรคนี้ พรรคที่มีบอกว่าอยู่มา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเป็นพรรคที่เก่าแก่พรรคนรกนี้เป็นพรรคที่เป็นเหลือบลิ้นไหลตัวเหี้ยจริงๆในระบบของสภาผู้แทนราษฎรระบบของ การเมืองไทยคือพรรคประชาธิปัตย์ เราไปว่าใครไม่ได้นะคะพรรคเหี้ยนี้มันแปรแปรแปรแร่แปรธาตุตลอดเพราะว่ามันเป็นคนที่ไม่มีความจริงใจ มีแต่ละคนที่เข้าไปอยู่ในสภาก็มีแต่คนจังไรไม่เคยพูดเพื่อประชาชนสักคนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้สภาแม่มสร้างมาเป็นหมื่นๆล้าน แต่ก็ไร้ความหมาย พวกเราต้องออกมาต่อต้านพวกเราต้องออกมาต่อสู้พวกเราต้องออกมาเขาเรียกว่ามวลประชาชนเท่านั้นที่จะต่อสู้กับระบบเผด็จการได้ ทหาร มันกลัวความจริงทหารมันกลัวคนรวยทหารมันกลัวคนที่ออกมาต่อต้าน เมื่อเราออกมาต่อต้านเมื่อเราปกป้อง เขาเรียกว่าเสรีภาพเราแล้ว สิ่งนั้นก็จะกลับคืนมาให้ลูกหลานเราทั้งหมดทั้งมวลได้มีสิทธิเสรีภาพที่จะออกมาเรียกร้องแบบนี้อย่างที่เราทำทุกวันเนี่ยเราออกมาแล้วเราผิดกฎหมาย เพราะมันมีรัฐธรรมนูญที่เหี้ยนี้ตายอยู่ใครที่บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญไปเพื่ออะไรมึงจงจำไว้เลยว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ทุกวันนี้คือรัฐธรรมนูญที่จังไรที่สุดเท่าที่ครูครูเคยเจอมาโตขึ้นมาห้าสิบกว่าปีเนี่ย จังไรแล้วก็ลิดรอนสิทธิเอื้อประโยชน์ให้กับทหารเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง มีไหมล่ะที่ไพบูลย์นิติตะวันที่เป็นรองหัวหน้าพรรค นะคะ ที่เป็นรองหัวหน้าพรรคของพลังประชารัฐเนี่ยออกมามีปากมีเสียงอยู่ในสภาได้ทั้งๆที่คะแนนที่เขาเลือกเป็นแค่พันกว่าคะแนนเป็นแค่ไม่กี่พันคะแนน แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคของมันเนี่ย แล้วก็มาเสร็จแล้วมันยุบพรรคมันแล้วมันก็ เข้ามาอยู่พลังประชารัฐแล้วมันก็ให้เป็นสส แต่มันจะขวาดสสที่ได้คะแนนเสียงเยอะๆลงหมดลงจากอำนาจให้หมดเพื่อที่จะเอาคนที่ไม่มีใครเลือกที่ขึ้นมาและเพื่อที่จะปกป้องอำนาจตัวเองคือไพบูลย์ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องนะคะปกป้องเขาเรียกว่า งานการของตัวเองปกป้องทำให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจได้มากที่สุดคนอย่างไอ้ไพบูลย์คือคนที่สามารถเข้ามาเสนอหน้าในสภาได้ทั้งๆที่ไม่มีคนเลือก นี่ก็หมายความว่ารัฐธรรมนูญเหี้ยชุดนี้ ไม่ปกป้องประชาชนเลย ปกป้องแต่คนจังไรคนสารเลวคนเหี้ย คนไร้วุฒิภาวะคนไร้สมองคนที่ดูถูกประชาชน เราต้องเรียกร้องความเป็นธรรมวันที่ยี่สิบนะคะตอนนี้มีกิจกรรมทุกวัน วันที่สิบเก้า ยี่สิบนี้ก็มีกิจกรรมเรื่อยๆนะคะแต่แต่วันที่ยี่สิบนี้ไปแน่ก็คือเราจะไปเรียกร้องนะคะที่สนามหลวงนะที่สนามหลวงเราจะไปรวมตัวที่สนามหลวงนะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงจุดจุดนั้นนะแล้วเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันว่าจะไปทิศทางไหน มวลชนต้องกล้าแล้วก็ต้องลุยกันแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อให้ประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ในตำแหน่งอีก นะคะสองปีจนกว่าจะครบวาระแล้วก็เลือกตั้งใหม่ ก็คือต้องได้ไอ้เหี้ยตู่มาคนเดิม ต้องได้นายกรัฐมนตรีหน้าจังไรนี้เหมือนเดิม ต้องออกมาร่วมด้วยช่วยกันแล้วออกมาช่วยเหลือนะคะพี่น้องเรารวมถึง คนที่นะคะเรียกร้องประชาธิปไตยที่โดนขังคุกขังตารางไปนะคะตอนนี้ ซึ่ง ซึ่งไม่ควรที่จะทำกับเขาอย่างนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับอานนท์เกิดที่เกิดขึ้นกับไม้กับเพนกวินนะคะกับหลายๆคนที่เกิดขึ้นมันคือการนะลิดรอนลิดรอนเสรีภาพมีการทำงานกันเป็นขบวนการมีการทำนะคะทำ ทำผิดให้เป็นถูกทำถูกให้เป็นผิด สิ่งที่พวกเราได้เห็นก็คือว่าพวกมันต้องการตัดตอนตัดตอนผู้นำนะผู้นำในการเรียกร้องนะคะประชาธิปไตย มันต้องการตัดตอน เหมือนกับตอนที่มันตัดตอนยิ่งลักษณ์มันตัดตอนทักษิณมันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้มันมีอำนาจแล้วมันก็ได้สมความปรารถนาโดยการฮั้วกันของพวกจังไรทั้งหลาย นะคะเราขอเรียกร้องนะคะวันที่ยี่สิบนี้นะคะให้พวกเรานะคะให้พวกเรา ได้ ออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะออกมาดูนะคะว่าประเทศเราการเมืองของเรามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมแต่ถ้าเผื่อเรามีการเมืองที่ดีมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเลือกตั้งแล้วก็มีคนที่มีความมีวิสัยทัศน์มีความรอบรู้มีความสามารถในการที่พวกเราจะเขาเรียกว่าเลือกเองที่จะนำพามาให้การเมืองเราเศรษฐกิจเราแล้วก็สังคมเราดีขึ้นเราก็ต้องมีสิทธิ์เลือกใช่ไหมคะที่เราจะนะเราจะ เลือกคนพวกนี้เข้ามาได้แต่นี่เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยไอ้เหี้ยตู่เป็นคนเลือกเอาพรรคพวกตัวเองขึ้นมาทั้งนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชิบหายกันหมด นะคะการลงการเรียนคนคือเด็กนักเรียนที่ควรจะได้ไปเรียนไปสอบนะคะอย่างกับที่มอธรรมศาสตร์ก็กำลังสอบก็ทำไม่ได้อยู่ในคุกอยู่ในตาราง เพราะการที่พวกเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะโอเคนั้นก็วันนี้ก็ นะคะเราขอ วันที่ยี่สิบเจอกันนะคะถ้าเกิดใครไปร่วมด้วยช่วยกันอย่าได้หวังเงินที่เขาเยียวยาให้นะคะ เจ็ดพัน สี่พัน อะไรพวกนี้พวกคุณหลังจากที่คุณใช้เงินหมดแล้วนะคุณจะเหลือแต่กระดอแล้วก็อีปิเลยค่ะงานนี้ขอบอกเพราะว่ามันไม่เหลือเหี้ยอะไรไว้ให้เราเลยประชานิยมเท่านั้นที่มันทำให้คนเราตอนนี้เพิกเฉยต่อสิทธิและเสรีภาพตัวเองนะคะโอเคนะวันนี้ก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะอยู่ที่โรงพยาบาล เราก็พาพี่สาวมา มามาโรงพยาบาลนะคะมาฟอกไตโอเคนั้นแค่นี้นะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย